อัจฉริยะยื่นหนังสือขอรื้อคดีแตงโมหลักฐานขัดแย้งหลายจุด เมื่อช่วงเช้าวันนี้ 18 ธันวาคม 67 นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรม ช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เข้ายื่นหนังสือขอรื้อคดีแตงโมพธิดาต่ออธิบดีอัยการภาคหนึ่งโดยมีนางสาวนิตยาเมืองมูลอัยการพิเศษ คดีอาญา1ภาคหนึ่งสำนักงานอัยการภาคหนึ่งเป็นตัวแทนอธิบดีอัยการภาคหนึ่งออกมารับหนังสือ นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์กล่าวว่า จากกรณีเมื่อเวลา 22:30 น.วันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ดาราสาวแตงโมพธิดาพัชรวีรพงศ์ได้พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทหรูจมน้ำหายไปคดีการเสียชีวิตปริศนาจากการพลัดตกน้ำของแตงโมเป็นคดีที่ได้รับความสนใจจากสังคมในวงกว้าง ตลอดจนสื่อมวลชนทุกสำนักข่าวลงพื้นที่เกาะติด ให้ความสนใจกับคดีดังกล่าวมาตลอด วันนี้ตนนำหนังสือมายื่นต่ออธิบดีอัยการภาคหนึ่งเพื่อให้รื้อคดีแตงโม ซึ่งจากหลักฐานต่างๆกับข้อมูลต่างๆที่ขัดแย้งหลายจุดแม้จะมีการจำลองเหตุการณ์การตกเรือด้วยความเร็วจากเรือขนาดเดียวกันจุดตกท้ายเรือเสมือนจริง จากทีมผู้สื่อข่าวก็ไม่พบว่าคนที่ตกจากเรือจะถูกใบพัดเรือทำให้ได้รับบาดเจ็บได้ขณะเรือกำลังใช้ความเร็วของเรือวิ่ง 8 นอตหรือเทียบเท่าความเร็ว 14.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยผู้เชี่ยวชาญทางเรือให้การว่าผู้ที่พลัดตกเรือจะได้รับอันตรายจากใบพัดเรือได้ต้องเป็นจังหวะที่เรือกำลังถอยหลังถึงจะได้รับอันตราย ตนได้เก็บรวบรวมพยานหลักฐานทั้งภาพข้อมูลคำให้การของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต่างๆอย่างละเอียดเอาไว้หมดแล้วตลอด 3 ปีที่ผ่านมาศาลพิพากษาว่าแตงโมไม่ได้ถูกใบพัดเรือผลการชันสูตรร่างของแตงโมแพทย์ระบุว่าบาดแผลที่พบเกิดจากของมีคมที่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นใบพัดเรือและยังพบรอยฟกช้ำแผลถลอกบริเวณเข่าซึ่งข้อมูลดังกล่าวไม่ตรงกับคำให้การของอัยการและพวกและไม่ตรงกับข้อมูลของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีการแถลงข่าวว่าคดีความดังกล่าวเป็นการประมาททำผู้ให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย